ทางด้านจิตอาสาจันทบุรีก็มีเหมือนกันเขาก็จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริแปลงมะม่วงสามฤดูตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับโดยเมื่อวานนี้เองที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารผู้บริหารพนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสา
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสารวมทั้งภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาในพื้นที่แปลงสวนมะม่วงสามฤดูในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับโดยน้อมนำแนวพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระราชประสงค์ที่จะสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชาและงานในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายสาขาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์และบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและนอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นในประเทศใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประสบกนิกรผู้ทุกข์ยากเดือดร้อนยามบ้านเมืองประสบปัญหาวิกฤตใดๆก็ทรงห่วงใยติดตามข้อมูลข่าวสารและพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหาอย่างทันสถานการณ์ตลอดมาและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานเพื่อความสมัครสมานสามัคคีของประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ค่ะ